สวัสดีครับทุกท่านก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับผม ก็ อันนี้น่าจะเป็น Isuzu Adventure ที่ถูกสุดในตลาดแล้วนะ ที่ผมขายเนี่ย 99,000 นะคันนี้ปี 2006 ภาษีเพิ่งขาด ราคานี้ถ้าใครไม่ต่อเนี่ย เดี๋ยวผมต่อภาษีให้ฟรี รถคันนี้พร้อมใช้นะผม เครื่องนิ่มเกียร์ เข้าแบบว่าไม่มีหลุดไม่มีเด้ง คือแบบรถพร้อมใช้นะ ขายถูกๆกันเลยครับคันนี้ 99,000 Isuzu Adventure 2006 เครื่อง Common Rail 3,000 Common Rail แล้วนะครับผม เงียบกว่า Direct เยอะ โอเค ไมล์วิ่งไป 200,000 ผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะผม ที่เดินช้าไม่ใช่เลยกลัวเผื่อ <laughs> ไม่มีขี้หมาจะเหยียบซวยอีกนะครับผม จะได้ดูรถไปด้วยช้าๆนี่ก็ <coughs> รถคันนี้ถามว่าใช้ได้เลยไหมใช้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยครับ ไม่มีแบบชนหนัก <coughs> ชนหนักก็ไม่มี แล้วก็ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยฝนตกโคตรหนักนะครับผม ผมก็จอดมันตากคือออกมาเก็บรถไม่ทันใช่ไหมจอดตากฝนแบบฝนหนักมาก <coughs> ไม่มีน้ำซึมน้ำเข้านะ คือ บางคันแบบว่ารีวิวรถแบบว่ากันแดดกันฝนพอฝนตกน้ำแม่งเข้า <laughs> คันนี้ไม่มีนะ ก็ ทดสอบมาด้วยตัวมันเองอะทรงก็แบบว่า เป็นแนว SUV สูงๆหน่อย แต่มีบันไดให้ปีนขึ้นได้ คล้ายๆคันนี้ G-Wagon เนี่ยนะ เดี๋ยวช่าง ก็ <coughs> ภายนอกประมาณนี้ทุกท่าน ก็มียางที่มันเก่าแล้วต้องเปลี่ยน แล้วก็ฟิล์มก็ต้องเปลี่ยน แต่เรื่องเครื่องเกียร์เนี่ยดี สตาร์ทแบบ ไม่มีลากทีเดียวติด อย่างผมไปดูรถ อย่างที่ผมบอกท่านว่ารถผมหลายคันเนี่ย <coughs> โทษทีครับ กว่าจะผ่านมาตรฐานที่ผมซื้อได้เนี่ย คือต้องไม่มีชนหนักนะครับผม ชนนิดหน่อยทำสีอันนี้ไม่เป็นไร เรื่องปกติ บางทีขับในกรุงเทพมอไซค์แม่งเบียดมั่งชนมั่ง ก็ไปทำสีกันมาเรื่องปกติ ของผมไอ้คันนี้หมูแม่งมาสีนะ <laughs> ล้างไปแล้วมันก็สีใหม่ไม่เป็นไร ค่อยล้างทีเดียวตอนขาย ก็ มาตรฐานที่ผมมาซื้อคือเครื่องเกียร์เนี่ยมันต้องดีครับ นี่แหละแค่นั้นเองสำคัญที่สุด อย่างผมจะเล่าให้ฟังครับผมไปเจอรถคันหนึ่งมาล่าสุดเนี่ยโหภายนอกนี่เห็นปุ๊บเนี่ยอยากจะควักเงินจ่ายนะผมแต่พอสตาร์ทเครื่องนะ แม่งสตาร์ท3ทีอะลากแบบลาก3ทีกว่าจะติดอะนะผมแล้วก็คนขายก็เนียน ก็บอกว่า รุ่นนี้ ลืมบอกไปว่าเซ็นทรัลล็อกมันเปิดได้ฝั่งคนขับแล้วก็ประตูหลังอีก3บานนี่เดี๋ยวมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างล่าสุดเปิดไม่ได้เป็นที่ไอตัวปืนเซ็นทรัลล็อกมานะครับ300กว่าบาทก็ไปเปลี่ยนกันต่อเอง อันนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะเรื่องนี้ถือว่าไม่ใช่ปัญหาด้าน การใช้งานภาพรวมนะทุกท่าน เราต่อก็ พอถามคนขายคนขายก็ บอกว่าพี่มันเงี้ยแหละบางทีมันก็สตาร์ททีเดียวติดใช่ไหม เดี๋ยวผมเปิดประตูจากข้างในก่อน อ่ะ นี่ใช้งานได้หมด กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ4บานนะครับ <coughs> เขาบอกว่าบางทีทีเดียวมันก็ติดแล้วผมก็ได้สอบถามช่างประจำของผมแล้ว ก็สรุปเป็นที่เครื่องแม่งหลวมนะครับคือ รถดีเซลเนี่ยมันไม่มี อะไรวะหัวเทียนในการจุดระเบิดเพราะฉะนั้นมันจุดระเบิดด้วยกับแรงอัดในกระบอกสูบพอมันหลวมปุ๊บมาแรงอัดมันไม่ได้มันก็เลยไม่ติดพอมันอัดหลายๆครั้งมันถึงติด แม่งรถเครื่องหลวม ก็ถามว่าซื้อได้ไหมถ้าเตรียมเงินไว้ซ่อมสัก 30,000 ใครอยากซ่อมก็ซื้อได้ครับแต่ผมไม่ซื้อเพราะผมเน้นรถพร้อมใช้ เอามาดูคันนี้กันประตูเปิดปิดนี่เสียง ไพเราะมาก เบาไปหน่อย เห็นไหม ตรงประตูเปิดปิดได้อย่างดี ภายในสวยงาม สวยกริบเลย แหมผมก็พูดเวอร์ไปไม่ถึงกับกริบแต่ว่าด้านหลังนี่ก็มีขาตรงนี้แต่ก็ถือว่าภาพรวมมันสวยจริงๆนะ ภายในนะ อาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นเบาะคนคู่หน้าเนี่ยมันขาดตรงที่นั่งแค่นี้เองครับทุกท่านแต่ที่เหลือสวยนะเนี่ยเบาะขาดตรงนี้ ซึ่งไปทำก็น่าจะหลักพันถ้าไม่ทำมันก็ใช้ได้เพราะมันไม่ได้ยวบไม่ได้ยุบอะไรเพราะรถคันนี้มันวิ่งแค่ 230,000 โอเคประมาณนี้ทุกท่านคอนโซลสวยงามแต่ดังแอร์เย็น ไอตัววิทยุอะไรนี่ใช้ได้หมด นี่ดึงฝากระโปรงเนี่ย รถที่แบบว่าคานหน้าเดิมไม่เคยชนดึงฝากระโปรงมันต้องดีดขึ้นมาอย่างนี้นะ บางคันดึงแล้วก็ต้องมาดึงข้างหน้าอีกทีไม่ใช่ <laughs> มันไม่ลงล็อกมัน เดี๋ยวแป๊บนึงขอเปิดก่อนหนัก โคตรหนัก เนี่ยผมแล้วเดี๋ยวผมก็จะสตาร์ทให้ดูเหมือนเดิม นะผม แล้วส่วนรถรุ่นนี้ใครไม่เคยใช้เครื่อง common rail ลองไปศึกษาดูได้นะว่า ดึงก้านปัดน้ำมันดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องเนี่ยมันมีไอขึ้นมานิดๆหน่อยๆเนี่ย ถือว่าเป็นปกติคันไหนไม่มีแสดงว่ามันไปต่อ ท่อให้ยาวขึ้นเพื่อเอาไว้หลอกขายเครื่องอาจจะหลวมก็ได้นะครับผม มีขึ้นมานิดนึงถือว่าปกติของรถ common rail ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดู นะบิดแล้วใช่ไหมเนี่ยอ๋อแล้วนะบิด สตาร์ททีเดียวบึ้มเลยมั้ยเนี่ยติดเครื่องนิ่งไฟโชว์ต่างๆไม่มีเครื่องเงียบ นี่ครับผม ดูดินี่เครื่องหมุนแล้วเนี่ย แบบว่า คือผมซื้อขายพวก TFR กับ Dragon มาเยอะสตาร์ททีมันตื่นกันทั้งบ้านนะ แต่มันก็มีเสน่ห์ของมันนะผมก็ชอบนะเสียงดังๆนะแต่ว่านี่คือได้ความเงียบรถครอบครัวจริงๆเครื่องนิ่มด้วย เข้าเกียร์แบบสบายอ่ะ ความร้อนไม่มีครับผมวิ่งไปสักพักนี่ถึงจะขึ้นมาไม่ถึงครึ่งด้วยคันนี้ความร้อนจบ โอเคเนี่ยประมาณนี้ทุกท่าน ขนาดสตาร์ทเงียบหมายังตื่นเลยเมื่อกี้หมานอนอยู่ โอเค วันนี้ฝนไม่ตกเลยเอามารีวิวครับก็ใครสนใจก็โทรมาเบอร์ ที่ผมลงไว้ได้ผมคันนี้ 99,000 นะผมแบบว่ากำไรมันน้อยแล้วก็ราคามันถูกแล้วจริงๆถ้าไม่ต่อเดี๋ยวผมต่อภาษีให้แต่ใครเอาไปต่อภาษีเองก็ ราคาก็ลดได้ ตามค่าภาษีนะผม มาดูเองได้ที่ปทุมหรือให้ส่งก็ทั่วประเทศส่งได้ค่าส่งตามจริงขอบคุณมาก สวัสดีครับทุกท่าน